สวัสดีครับวันนี้ผมนำเพนียดของอาจารย์มารุตธีระสบายจิตมาให้ชมครับเพนียดและรูปเป็นเพนียดต่อนกเขาใหญ่ครับ นะครับ อันนี้เป็นลูกเพนียดครับ ถ้วยน้ำของอาจารย์มารุตแกจะใช้เป็น ขวด ยาคูนะครับ อันนี้อกเพนียดครับ แกะดอกไม้ ส่วนเพนียดอันนี้ชานเพนียดด้านหน้า แกะเป็นรูปหัวเป็ดครับ ชานเพนียด สวยงามมากครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม